การต่อสู้แบบอาวุธพื้นบ้านครับไม้กับไม้ครับ ไม้ตอกครับผม เอาครับไม้ตอกตี นี่ครับไม้ตอกรับครับผมฟาดตี เอาไปตีตีตีลงไปแล้วตีโต้ตีอีกทีนึง จุกจุก เพิ่งกินน้ำไม่อิ่มครับโดนทีอย่างแรงครับ ไม่ออกทางเก่าครับ เอาครับตีเข้าไปตีตีหลบได้ แต่จะเล่นจุดยุทธศาสตร์ครับ ตีทีเดียวให้หยุดครับ ต่อยต่อยแล้วตีทีอีกทีนึงโอ้รู้สึกว่าเสื้อน้ำเงินโดนตีไปเอาครับ โดนไปอีกทีนึง เอาครับ โอ้โหแอตตาตินไม่แจกครับ ศอกเต็มเต็ม ตีไป เรื่อยก็ไปอีกกาจะมาศอกไอ้ทีอีกทีนึง ไม่มีอาวุธแล้วครับอ้าวเพื่อนก็มาช่วยรังแกเหรอรังแกเพื่อนเหรอนี่ต้องเจอพี่โตพาทำไงทีทีนึงแล้วไป นี่แหละครับพี่โตพาเสียวครับ เอาครับนี่นะครับอาวุธจริงครับดูเสียงฟันก็ได้ฟันเข้าไปพาเข้าไปทีบเข้าไปรับเตะรับหลังฟาดหนึ่งฟาดสอง เข้าไปเตะขาไปตี รับ รับ โอ้โหครับวาดเดียวครับพี่โต้พานี่ เป็นอาวุธที่น่ากลัวครับ เอาครับฟันฟันฟันปาดขาตัดไม่โดนทำไงเตะ จี้ไว้ก่อนจี้ไว้ก่อนเกือบเกือบเกือบ เอาละครับโดนเตะกระทุงกระทุง เอาละครับเป็นจระเข้อีกครั้งหนึ่งให้ โอ้ไป เหยียบเหยียบเหยียบเข้าไป ตัดคอโอ้โห โอ้โหครับไม่เป็นห่วงคอครับเป็นห่วงอาวุธครับหัวมันจะสุดหรอไม่มีครับเพียงเดียวในชมรม โอ้โหสับใจมากครับน้องๆอย่าเอาไปเล่นนะครับ เดี๋ยวตัดคอเพื่อน